สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสำหรับข้อมูลบางส่วนก็ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียกับเพจโจ้จังโก้ขอย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรือเมื่อประมาณ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วก็ได้มีนักร้องนามว่าเอกพลมนตรการโด่งดังขึ้นมาบนถนนสายลูกทุ่งด้วยบทเพลงหยาดเหงื่อเพื่อแม่สำหรับเพลงนี้โด่งดังเป็นอย่างมากส่งผลให้คุณเอกพลเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงอย่างกว้างขวางจากการสนับสนุนของครูสลาคุณวุฒิตามประวัติคุณเอกพลมนตรการหรือนายหนูกรทีรวมเป็นคนตำบลบ้านแดงอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับวันเดือนปีเกิดและการศึกษาไม่มีข้อมูลนะครับครอบครัวก็มีอาชีพทำนาฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยจะดีนักตอนนั้นนายหนูกรต้องการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวจึงต้องไปสมัครเป็นนักร้องกับวงหมอลำคณะเงาฟ้าอัศวินต่อมาก็มีโอกาสได้เจอกับครูสลาคุณวุฒิหลังจากนั้นครูสลาคุณวุฒิก็ได้พานายหนูกรไปฝากไว้กับคณะพินแคนแดนอีสานของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์จากนั้นก็ได้มีผลงานเพลงชุดแรกก็คือชุดอวยพรน้องเพนจากผลงานการแต่งของครูสลาคุณวุฒิเป็นอัลบั้มแรก หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ค่ายแกรมมี่จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ได้ออกผลงานอัลบั้มชุดแรกก็คือชุดหยาดเหงื่อเพื่อแม่ที่มีเพลงดังตามชื่อชุดผลงานเพลงชุดนี้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามทำให้คุณเอกพลมนตรการมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาทันทีหลังจากนั้นก็ได้มีผลงานเพลงชุดที่สองตามมาก็คือชุดนั่งเฝ้าเขาจีบ หลังจากนั้นอีกสองปีก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้ออกผลงานเพลงชุดที่สามก็คือชุดนายร้อยหน้าลิฟซึ่งผลงานเพลงชุดนี้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งหลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางแกรมมี่ก็ได้คืนสัญญาให้กับคุณเอกพลหลังจากที่ออกจากค่ายแกรมมี่ไปได้ไม่นานคุณเอกพลมนตรการก็ได้ไปสังกัดค่ายท็อปไลน์มิวสิกแต่ก็จะมีบางข้อมูลบอกว่าไปอยู่ที่ค่ายนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์อันนี้ไม่แน่ใจว่าตรงไหนถูกนะครับหลังจากนั้นก็ได้ออกผลงานเพลงใหม่หลังจากนั้นไม่นานคุณเอกพลก็ได้ออกจากค่ายใหม่แล้วก็ไม่ได้ไปสังกัดค่ายไหนแล้วก็มาเป็นนักร้องอิสระ ปัจจุบันก็รับงานร้องเพลงงานคอนเสิร์ตต่างๆแล้วก็ยังได้มีช่อง YouTube ชื่อช่องเอกพลมนตรการและช่องมนตรการมิวสิกส่วนการรับงานคอนเสิร์ตก็ยังรับปกติท่านผู้ชมสามารถติดต่องานได้ที่ Facebook เอกพลมนตรการเป็นภาษาไทยนะครับหรือจะโทรไปที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 หนึ่ง พอมีเวลาว่างจากงานร้องเพลงก็จะเข้าสวนทำไร่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาซึ่งคุณเอกพลก็มีที่ทางเยอะแยะนะครับแล้วก็ยังได้เปิดร้านอาหารอีสานชื่อร้านเฮือนครัวมหาราบซึ่งก็เปิดที่อำเภอตะการพืชผลอีกด้วยนะครับแล้วก็ยังขายของออนไลน์อีกด้วยสำหรับชีวิตในตอนนี้ของคุณเอกพลมนตรการก็มีความสุขที่ได้อยู่บ้านเกิดของตัวเองความเป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรชีวิตตอนนี้ก็มีความสุขมากๆที่ได้กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดได้ใช้ชีวิตกับธรรมชาตินี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณเอกพลมนตรการนะครับถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ